เนี่ยเหรอบ้านทรายทอง ทำไมถึงได้แปลกไปกว่าที่แม่เคยเล่าให้ฟังไม่รู้ เดี๋ยวดูแปลนก่อนดูแปลน เออใช่ แปลกไปมากเลยนะ สงสัยเจ้าของเดิมจะไม่ชอบแบบเก่า ถึงจะต้องเปลี่ยน โอ้ยมีทีวีด้วยตั้งสองเครื่องแน่ โอ้ยรูปคนก็ไม่ยักกันมาติดเอารูปโฆษณาติด แปลกดีจริงๆนะ โอ้ยแต่ หิวอ่ะ หิว จะเป็นลมอยู่นะ เป็นลมอยู่นะเนี่ย
ใครอะ มาทำไม
ฉันเดินทางมาที่นี่อ่ะ
เธอเป็นใครยะ
ฉันพจมานสว่างวง พจมาน
พจมานบ้านทรายทองเนี่ยนะ แล้วเข้ามาทำไมอะ
คือฉัน หิวอ่ะ หิวเหลือเกิน
จะมาขอกินว่างั้นเถอะ
ฉัน คือฉัน
อะไรเสียงโหระการมีอะไรเกิดขึ้น ดังไหม ฮะ
นี่
แล้วใครมานอนตรงนี้ไปโถที่ตรงนี้สกปรกที่สุดนี่เลยมานอนตรงนี้
ไม่ทราบว่าเป็นใครอะมาได้ไงก็ไม่ทราบอะ
หน้าคุ้นๆนะคุณหน้าเหมือนกับว่าเคยเห็นที่ไหนมาก่อน
เล่าใครล่ะ
เขาบอกว่าเขาหิวนะแล้วก็นอนเป็นลมไปเลยไม่มีความอดทนเอาซะเลย
ช่วยกันจัดแจงจัดการเอาเข้าไปข้างในก่อนไป
ใส่ตลอด เอาไปยังไงฮะ
คุณ
คนเดิน เดี๋ยวใครอีกเฮ้ย
โอ้ นี่เหรอบ้านทรายทอง โอ้ยหิว
นั่น
หิวจังเลย
หิวนั่น
ไอ้หน้าคุ้นๆ
เสนาธิการไหน
เสเสือหิวมีจะเป็นลมเป็นลม
ยัง ไม่มีคนรับจริงๆด้วยเอาเป็นเนี่ย
เป็นไปก็ได้เป็นไปก็ได้
และท่านผู้ชมครับในที่สุดมันก็มา เสนาธิการกิ๊ก เสนาธิการนาครที่ให้ไปตามเนี่ย ไปไหน
ใครนะ
นาครน่ะที่เขาไปตาม
ไม่รู้ไม่เจอเลยนี่ไม่เจอเลยมานี่มาดุยมาไม่เจอใครเลย ก็ลุยมา อะไรเนี่ย
ไม่ใส่ฟอร์ม
เดี๋ยวใคร
อะไร มีอะไร
จารุณี จารุณีสุขสวัสดิ์
เฮ้ย
ดาราที่ชอบคนที่ชอบจารุณีสุขสวัสดิ์จริง
จริงเปล่า
จริงๆเคยเพิ่งจะเห็นเล่นหนังมาด้วยกันนั่นจารุณีสุขสวัสดิ์แน่นอนเลยผม โอ้จารุณี ไม่เคยเลยว่าเคยเห็นเขาไงจารุณีจริงๆนี่คนนี้
ใช่ไหมแน่นอนอ่ะ
วิน่าคุ้น
ทีแรก อะไรนะครับคุณผู้ชมทำไม
ตอนแรกไป
ทีแรกนึกว่าแฟนเก่า
เอาล่ะมาเป็นโอกาสดีเลยได้แขกรับเชิญโดยบังเอิญ นี่แขกร่วมยุทธการเราในอาทิตย์นี้นะครับคุณจารุณีสุขสวัสดิ์
ผมมือไงผมมือไง
ดีมากดีมากอย่าลบอย่าลบ
อย่าลบอย่าลบ
หิวว่ามีอะไรให้กิน
พี่
มีอะไร
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวเดี๋ยวส้มมาข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ไปโฆษณาเลยไปเลยเดี๋ยว ยุทธการ ขยับเร็วเลยนะครับตอนนี้ พจมานก็กลายเป็นว่าเป็นจารุณีตัวจริงไปแล้วเราจะมาพูดคุยสัมภาษณ์กับคุณจารุณีว่าตอนที่ รับบทเป็นพจมานสว่างวงจริงๆเลยเนี่ยโอ้นานมาแล้วสิ
อายุ17
ก็ปีที่แล้วสิ แล้วยังมีความรู้สึกประทับใจหรืออดีตเวลาเรานึกถึงภาพเหตุการณ์ของพจมาน
โอ้นึกอะเพราะว่าอะไรนะคะเป็น
วงกลม
ไม่ใช่เป็นเปิ้ลเหมือนเป็นตัวจริงเนี่ยเหมือนเป็นแบบนางเอกกันแหละคือแบบว่าเป็นคนรักความยุติธรรมเป็นคนแบบ สู้คนไม่ยอมคนไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบไม่เอาเปรียบใครมาก
อ๋อเป็นคนเองแหมนี่ขนาดเริ่มต้นคำถามนิดหน่อยเนี่ยเรายังอยากจะถามอีกเยอะแต่ว่าแหมเวลามันไม่พอเอาอย่างนี้ดีมากเรามีเกมที่จะต้องเล่นต่อไปด้วยเราจะเล่นเกมไปสัมภาษณ์ไปดีไหม
ดีค่ะประหยัดเวลา
ทีนี้ก็ต้องมีคนมาแข่งขันด้วย อะไรเกิดขึ้น
หัวหน้า
ไม่ต้องยกมือเลยไม่ได้มีความดีใจเลยไม่ได้ดีใจด้วยเลย
ไม่ได้เจออาจารย์หัวหน้าผมไปหาเสนากิ๊กแล้วไม่เจอไงผมก็เลยไม่ได้พาตัวมา
เขามาที่นี่นานแล้วเสนาธิการนาครคุณกรุณาไปไหนมาตั้งนานเพิ่งได้แถลงมาที่นี่ฮะ
นี่ข้างเดียวด้วย
ฮะ
คือ
ฮะ
บาย
รู้ไหมว่าเรามีความผิดมากเลย
ก็
จะต้องถูกทำโทษเข้าใจไหม ไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่แบบนี้ เอางี้ดีกว่า ให้แข่งขันเล่นเกมกับคุณจารุณีไปเลย
อุ้ยจะรู้ที่อุ้ย
เอาอย่าแสดงอาการดีใจ
เอา เยอะๆฮะหัวหน้าเยอะๆ
จนออกนอกหน้าเพราะฉะนั้นเข้าสู่ยุทธการรวมรันทางด้านนี้เลยนะครับมานี่เลยมานี่เข้ามาเลยเชิญคุณจารุณีทางนี้นะครับเอาละครับนี่
นาคร ไปไหนมาฮะ
รู้ได้ยังไง
บอกให้ไปตามไปตาม
กติกาเรานะครับจะต้องนั่งที่เก้าอี้นี้แล้วก็เราจะสัมภาษณ์ไปเล่นเกมไปนะครับแล้วก็สัมภาษณ์เป็นเรื่องราวของส่วนตัวของทั้งสองท่านถ้าว่าสัมภาษณ์หนึ่งท่าน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
นะ สัมภาษณ์หนึ่งท่านแล้วให้อีกหนึ่งท่านตอบถ้าตอบถูกได้คะแนนไปแต่ถ้าตอบผิด โดนเพชฌฆาตและนี่คือเพชฌฆาตของเรา เพชฌฆาตจะเข้าทำร้ายคนที่ตอบผิดทันทีและนี่คือตัวอย่างการสาธิตการทำร้ายของเพชฌฆาตสาธิต เอาละ ดีมาก เร็ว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  เอาละ
ล็อกมันด้วยล็อกมัน
นี่คือคนที่ตอบผิดไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่จะต้องโดนแบบนี้ทั้งสิ้นและทั้งสองท่านเนี่ย จะโดนเหมือนกันเราจะถามเลยนี่ถ้าเอาอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งออกมาจากโต๊ะนะจะได้รับ2 เท่า
เล่นไหม
เล่นไหม
เล่นนะฮะ
คุณจารุณีเล่นไหมครับ
ถ้าไม่เล่นโดนใช่ไหม
ไม่เล่นแล้วเล่นไหม เล่นดีมากทุกคนยินยอมด้วยอาการยินยอมพร้อมใจจริงๆเลยนะครับเล่นปัญหาเราจะถามก่อนเลยเราจะถามปัญหาให้คุณจารุณีตอบก่อนก็ต้องถามของเสนาธิการนาครเสนาธิการนาครนั้น อายุเท่าไหร่แล้ว
อย่าบอกอย่าบอก
คุณจารุณีตอบครับอายุเท่าไหร่แล้วถ้าผิดจะถูกทำโทษทันที อายุเท่าไหร่ครับต้องตอบครับ
7 ขวบ17
10 ผิด คุณรู้ได้ไหมว่าผิด อายุเท่าไหร่ครับ
ก็ ตอนนี้19
เมื่อ2 ปีก่อนอายุเท่าไหร่
-2 17
17แล้วเถียงทำลาย เอาละถามเสนาธิการนาครบ้างเกี่ยวกับคุณจารุณีคุณจารุณีนั้น เคยตัดไส้ติ่งไหม
ตอบ
ตอบ
เคยตัดไหม
ต้องเคยสิ
ต้องเคยคำตอบที่แท้จริงนะครับคุณจารุณีเคยไหมครับ
เคย
เคย คะแนนทุบไงวะ
ฮะ
คุณจารุณีตอบ เสนาธิการนาครตอบถูกถามซ้ำเลย เอ้ยคุณจารุณีนั้น แปรงฟันก่อนนอนหรือตื่นเช้า
แน่ตอบ
ก็ ก่อนนอนก่อนนอน
ก่อนนอน ตื่นเช้าแปรงไหมครับ
ตื่นเช้าค่ะ
แล้วก่อนนอนแปรงไหมครับแปรงหมดสองอย่างแน่ผิดนะครับ เพชรฆาตคนเลยคำถามที่ยากเปล่ายากเปล่า น้องคิดว่าคำถามยากไหม
เป็นไง
ผิด คำถามเรายากเปล่า ยากเปล่ายากเปล่าน้องยากไหมดีมากที่ไม่ตอบ รอดไปแล้วก็ผู้ชนะของเรานะครับคุณจารุณีสุขสวัสดิ์ เอาของไปเก็บ ดีมาก ก็เป็นคำถามที่ยากเย็นทั้งสิ้นเลยนะครับแต่ว่าคุณจารุณีก็ได้ฟันฝ่าอุปสรรคเป็นคำถามที่ไม่เคยถามมาก่อนและที่สุดก็ตอบถูกแล้วก็เป็นผู้ชนะของเรานะครับขอเสียงปรบมือสำหรับคุณจารุณีสุขสวัสดิ์ด้วยนะครับ และก็โชคนะครับมาชมบทบาทจากคุณจารุณีด้วยนะครับเป็นยังไงระหว่างนี้ก็ ไปพบกับโฆษณาครับ
เอาละครับยุทธการหักหลังนะครับวันนี้ คุณจารุณีสุขสวัสดิ์นะครับแต่วันนี้ของเราแผนซ้อนแผนนะครับคุณกิ๊กเพิ่งมาด้วยเราไม่หักหลังจารุณีนะครับเราจะหักหลังกิ๊กตอนท้ายนะครับซึ่งจะเป็นการรับบทชายน้อยง่อยๆเลยนะครับคุณจารุณีกับคุณกิ๊กจะต้องแยกจากกันนะครับแต่ว่าตอนจริงๆแล้วจะไม่แยกนะครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรและจริงๆแล้วไม่ได้หักหลังคุณกิ๊กอย่างเดียวนะครับแต่เราจะหักหลังคุณจารุณีด้วยนะครับดูที่ว่าเราจะหักหลังกันอย่างไรเชิญครับ
ไม่ต้องมาตบเยอะเย้ยฮะ เมื่อกี้เขาเล่นผมจะน่วมเลยเนี่ยแล้วดูสิเขาเลยหนีผมไปเล่นละครกันหมดเลย ละครอะไรก็บ้านทรายทองไงเดี๋ยวก็ได้ดูกันเนี่ยฮะส่วนตอนนี้ผม เดี๋ยวผมไปหาทางแก้แค้นก่อนตอนนี้เดี๋ยวดูไป ดูนู่น
อะไร ผม ชายจุน รับบทเป็น <laughs> คนสวน <laughs> เนี่ยบ้านทรายทอง มีหญิงใหญ่หญิงเล็กหญิงใหญ่ก็ใหญ่มาก เดี๋ยวดูอ่ะมีชายกลางและ ชายกลางเนี่ยเขาสุดยอดเพราะเขาเป็นพระเอกนะและชายเล็กเนี่ยดีที่สุดเพราะเป็นง่อยเดี๋ยวดู
เร็วๆลูกเร็วๆลูกตามมาหาแม่มาเลยลูกเร็วๆ
ต้องไปอิจฉาเขาแล้วเลยแล้วค่ะลูก
มาแล้วค่ะหม่อมแม่ขาหญิงใหญ่มาแล้วค่ะ
เร็วเร็ว นั่งตรงนี้เลยแล้วอิจฉาเลย
ไม่ได้เลยค่ะหม่อมแม่ชอบ
แหม โอ้ยเมื่อยหัวจะ แม่ ในจุน
ครับ
ชายกลางไปไหนยะ
ชายกลางไป windsurf ฮะ
เอาเวอร์ลินเซอร์ แหมจะชวนให้ขับรถไปเล่นซอเดอร์
ใช่บอกหม่อมแม่ขา
ทำไมลูก
คราวที่แล้วยังไม่เข็ดอีกเหรอคะคุณหม่อมแม่เอาหน้าทิ่มสไลเดอร์ลงมาเลยอะจมูกยุบไปครั้งหนึ่งแล้ว ไม่เข็ดอีกเหรอคะ
มอมหนังหัวเปิดนะ
เอ็งว่าอยู่เก่าแก่นี่นะจนนะครับแหมดีนะที่
อย่าหญิงยังไหมคะ
หญิงไม่ต้องหญิง ดีที่เตือนสติหม่อมแม่แหมไม่เป็นไรคราวต่อไปนะไปสไลเดอร์นี่หม่อมแม่ก็จะเอาหมวกกันน็อกปิดจมูกเล็กๆเอาไว้
ดีค่ะหม่อมแม่ใจสูง
จะได้กันไว้ นี่แล้วยายพจน์จะมาเนี่ยอยู่ไหนเลยยะฮะ
อ๋อ
ไอ้โจ
พจมานไปทรง walking นี่สวนครับอ้าว
ในที่สุด ก็มาถึงที่นี่เลยยายพจน์จะมา
อย่าเรียกพี่พจน์ว่าใหญ่พจน์นะ
คุณหญิงเป็นอะไรอะคะทำไมต้องเท้าเอวใส่ดิฉันด้วย
เท้าเอวมันผิดตรงไหนนะฮะเท้าเอวนี่มันจะไปหนักเอวใครหรือไง เท้าเอวก็ดีแล้วจะไปเท้าคอก็น่าเกลียดตาย
แม่เท้าคอน่าเกลียดตายเลย
ใช่มันต้องเท้าเอว ไร้ความคิด
เท้าเอวก็ไม่ดีนะคะ
ทำไมล่ะลูก
หนูหาเอวไม่เจอไม่รู้จะเท้าตรงไหน
พี่หญิงใหญ่ไม่มีเอว ยืมเอวชายเล็กชายน้อยก่อน
ให้เยอะอะเท้าเอวแก
ทำไม
เดี๋ยวฉันก็เป็นง่อยซะเปล่า
ไม่ตายปากจัดจะมาแทกรถฉัน
อย่าเอาพิเศษไปแลกกับเกลือ อย่าเอารถเข็นไปแลกกับรถดำ
ยอดเลยโอ้หลายเรื่องซ้ำซ้อนตั้งแต่เท้าเอวแล้วโอ้ยเหงื่อตกขอบใจมาก นี่มันว่าลูกใหญ่สิ
แม่ไม่ต้องย้ำนะก็ได้หรอกค่ะ
ฮะ ใส่ศีรษะออกไปจากบ้านซอยทองพนองเดชเนี่ยออกไป
พี่ชายกลาง พี่ชายกลางหล่อหล่อทุกปี พี่ชายกลางหล่อ วิดเซิร์ฟ ชุดเล่นวิดเซิร์ฟ
ชายกลาง
วิดเซิร์ฟ
ทำไม
หม่อมแม่
เท้าเอวไว้เท้าเอวไว้ลูก
ไม่มีสิทธิ์ไล่ใครไปไหนทั้งนั้น
มันไส้
หม่อมแม่ก็น่าจะรู้นี่ว่า พจมานเขาเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้
เด้ ไม่ไกลไม่ไกล
ไอ้เรื่องกรรมสิทธิ์เนี่ยเขาจะต้องพูดกันตอนจบเรื่อง นี่มันเพิ่งเริ่มต้นเรื่องเท่านั้นเอง
ไม่รู้แหละเวลาน้อยพูดเลย
ใช่ใช่พี่ไม่เอาได้จบไม่ไหวเมื่อยปากด้วย
มาแม่ไม่รับรู้เรื่องราวใดๆทั้งสิ้นเท้าเอวไว้ลูกเท้าเอวไว้
ลุยเลยค่ะ
ต้องเลยแค่ตบล้างน้ำอย่างเดียวโอ้ยออกไปตบล้างน้ำ
อย่าไปทำอะไรพี่
บอกแม่ลุยก่อนสิคะ
เดี๋ยวก่อนฟังเขาพูดก่อนไอ้ง่อยพูดซะไอ้ง่อยอ่ะ
อย่านะอย่ามาทำอะไรพี่พจมานนะมาถีบจริง
ชายน้อย
ครับ
พี่ชายกลางเขารักพี่พจมานเหมือนกัน
ไอ้เรื่องรักนี่ก็อีก เขาให้เอาไว้บอกตอนจบไม่เป็นเลย
ไม่รู้แหละเวลาน้อยพูดเลย
เป็นรักมันได้ยังไง ใช่เท้าเอวไว้ลูกเท้าเอวไว้ นั่นขี้ข้าเนี่ยเป็นรักมันได้ยังไงตบล้างน้ำเอาน้ำมาเลยลูกตบเลย
หม่อมแม่ลุย
ลุยหญิงมาล่ำท่ำลุยมาเลย
อย่านะผมแม่
ไม่มียาอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราจะไปพี่พจมานแล้ว
แม่
อย่าทำใจพี่
แม่อย่าพจมาน พจมาน
ตบได้เหรอ
อีกทีค่ะหม่อมแม่
ไม่ต้องลูกเดี๋ยวมันสู้ลูกจับเลย
ชายน้อย
เดี๋ยวมันสู้
พจมาน
ไปเลย ไปไม่เอาด้วยไปเลยลูก
พี่เนี่ย เอ้ย ช่วยด้วย
พจมาน พจมาน ไม่น่าเลยโดนตบแค่ทีเดียวเองหน้าแตกเลย
พี่วัจบา พี่วัจบาเป็นไรหรือเปล่า
ชายน้อย
พี่วัจบา
ไม่เป็นไรชายน้อย พี่จะไปแก้แค้นให้เอง
โอ้โหแมนที่สุดเลย มีวัจบาเป็นอะไรหรือเปล่า มาเขียนแล้วจิเนี่ย
ถึงตอนแกล้งคุณกิ๊กแล้วนะครับ ความจริงตอนนี้นะครับที่ซ้อมกันไว้เมื่อทุกคนออกหมด คุณกิ๊กกับคุณจารุณีจะต้องอยู่ใกล้ๆกัน แต่เมื่อถูกแยกออกให้ห่างกันอย่างนี้ คุณกิ๊กซึ่งรับบทคนพิการด้วย จะทำยังไง
เพื่อจะไปไม่ได้แท็กไม่ถึงแล้ว ลาไป พี่ก็จะมา ไม่ไหวแล้วไม่กวาดเข้านี่เลยไม่กวาดฟาดนี่ไปไม่ได้แล้ว โอ้ย
มาดูพี่หน่อยพี่ถูกตบแล้ว
เอ้ย
หน่อยแล้ว
พี่พจมาน
แหละมาอย่างนั้น
โอ้ย อ้วนแล้วยังได้ทำอีกแค่อ้วนก็ทรมานแย่อยู่แล้ว ให้เล่นเป็นง่อยอีกด้วย โอ้ยอะถึงหรือยัง
แล้วเราก็หักหลังคุณจารุณีต่อนะครับ โดยการให้คุณโคบออกมาโวยวายใส่คุณจารุณีทั้งที่ไม่ได้มีบทเลย ดูซิว่าคุณจารุณีจะทำอย่างไร
มีพจมานเป็นอะไรหรือเปล่า
สิตามตาเลย
ใครตาม
พจมาน
ใคร
ทำไมพจมานเป็นอย่างนี้
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรกัน
พี่ไม่นึกเลยนะ ว่าท่าแท้ของพจมาน จะไม่เป็นอย่างที่พี่คิดไว้
เราคิดว่ายังไงอะ
พี่เสียใจเหลือเกินพจมาน
ไม่ผมเป็นง่าย
ชายน้อย ชายน้อยมันก็เหมือนกันนะ
ผมไม่เกี่ยวผมเป็นง่าย
เป็นง่ายกันเถอะ
เป็นง่าย
ไม่น่าทำกับ โถน้องพจน์ เสียใจที่พี่รักนะ
โอ้ยหล่อหล่อแต่หล่ออยู่นะยังหล่ออยู่ ยังหล่ออยู่ เอาไป
ชายน้อยทำ
ไปไหนก็ไปชายน้อย
บ้าไม่ว่าจะมาดูเด็กเขาแกล้งเราอ่ะพี่ว่าจะมาแกล้ง
เลย
ขอเสียงปรบมือสำหรับแขกร่วมกิจการเราที่นี่นะครับคุณจารุณี ขอบคุณนะครับเชิญมาตรงกลางนี่เลย มันมีแผนซ้อนแผนเกิดขึ้นกันมากมายเลยเดี๋ยวเรามาค่อยๆเล่ากันก่อนอันดับแรกสุดเนี่ย
เป็นอะไร
คิวสุดท้ายที่ไม่มีแน่นอน
ไม่จริงนะ
กิ๊กเป็นบุคคลที่มาใหม่ตอนซ้อมเป็นยังไงลองเล่าให้ฟังก่อน
ตอนซ้อมนี่ก็ผมนี่ก็ต้อง รักผมไง
รัก
ผมดิ
แล้วเราจะต้องยังไง
ตอนหลังเนี่ยมาให้แท็กไป ไม่ ได้แล้วแท็กไม่ไปนะฮะ เลยเก้าอี้เลย แท็กแล้ว
จริงๆแล้วเนี่ยก็จะต้องจารุณีจะต้องไปนะฮะ
ไปก่อน
ก็เหลือผมคนเดียวไง
แล้วก็เหลือคนเดียวแต่ตอนนี้พอเล่นจริงๆจารุณีไม่ไป
ไม่ไปมีนี่มาอีก แต่แล้วนะ ทำผักให้ลงนะ เฮ้ยแล้วผักสองที
เพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่ได้หักหลังจารุณีหรอกแต่เราหักหลัง คุณกิ๊กนะครับ เราหักหลังคุณกิ๊กนะครับ แต่จริงแล้วเราหักหลังแล้วยังซ้อนเข้าไปอีกซ้อนคุณจารุณีอีกทีหนึ่งแล้วต่อจากนั้นเกิดอะไรขึ้น
แต่ไม่เป็นไร ผม man of the year อยู่แล้วผม man of the year อยู่แล้ว
ตาคนอื่นพูดบ้าง ให้คุณจารุณีพูดบ้างแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อไป เขาเตรียมไว้แค่ไหนฮะ
ก็แค่ให้เปิ้ล <coughs> หักหลัง
หักหลังคุณกิ๊ก
คุณกิ๊ก ค่ะว่า
เอาตกลงนิสัยอย่างนี้
ความจริงตั้งแต่ตรงนู้นเนี่ยที่ถูกตบจะต้องวิ่งเข้ามากอดเขาแล้วก็บอกว่าโอ้พี่ไม่เป็นไรหรอกนะต้องมากอดแต่ไม่อย่าไปนั่งแบบให้เข้ามา
ใช่ ผมก็รอเมื่อไหร่เขาจะมากอดผมสักที
รู้
ผมว่าเก่งผมเก่งช่วงนี้ไว้เลยเนี่ย ได้มา
แล้วฟังแล้วต่อฮะต่อยังไงอีก
พอหลังจากนั้นใช่ไหมก็คือจบอ่ะเราก็จะมาจบกันอย่างเดิมอยู่ดีๆ
ไม่หนึ่งไม่หนึ่ง
ชายกลางมาจากไหนงงมากเลย
นี่หน้าช็อกเลยเนี่ย
โดน
ว่าอย่างนี้เนี่ยตะลึง
แล้วคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นตอนนั้น
ไม่รู้ว่างงมากช็อกแบบ
แล้ว เพราะไม่มีคิวนี้เกิดขึ้นเลย
ไม่มี
แล้วคิดว่ามันจะเกิดแล้วจะงานเล่นต่อไป หรือก็ไม่รู้ดูสถานการณ์ก่อน
ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาทำกับหักหลังเปิ้ลหรือว่าหักหลังหมอนี่ก็แบบยังดู
ทำอะไรต่อไป ถ้าลูกค้าบอกแต่รู้สึกว่าสงสัยเนี่ยออกมาสุดท้ายแล้วก็คือ
นี่
หมอนี่
หมอนี่
หักยากให้มันเยอะในก็เลยหักไปทั้งรถเลยโครมล้มไปโอ้ยที่ดูล้อนี่ยังอยู่เลยล้อคืนสตาร์ทเลยโอ้โหเป็นรอยนะฮะ
ไม่ จะล้มตั้งแต่ครั้งแรกเลยอ่ะนี่เปิ้ล ไปกันเอาไว้
ไม่นะพี่ผมทรงตัวเก่ง
เอาละครับและนี่ก็คือเหตุการณ์ในอาทิตย์นี้นะครับต้องขอบคุณคุณจารุณีสุขสวัสดิ์นะครับและก็คุณ ด้วยนะครับ
งานยุทธการขยับเหงือกมอบตุ๊กตายุทธการขยับเหงือกให้คุณจารุณีสุขสวัสดิ์ค่ะ
ใจกลางนะเนี่ย พบกับยุทธการขยับเหงือกผมจบแล้วฮะพบกับยุทธการขยับเหงือกได้ใหม่อาทิตย์หน้า5 โมงเย็นสวัสดีครับ